วันนี้อีหลามาถวายเสียงให้ปู่ฟังเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นการสิริมงคลเด้อจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะโอเคค่ะ
เขาห้อมเขาห้อมมันจะเป็นแนวไหม เป็นห่วงหลานเนาะเป็นห่วงหลานสาวเนาะ
ปล่อยได้สองสามมือเนาะจ้ะเนาะกะทะลุหนึ่งวันหนึ่งล้านแล้วค่ะ
เป็นห่วงหลานสาวเนาะ
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอาเลยบอกว่า ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้ หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใด ละนอบัดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปขั้นไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็น หัก เลขผัดมาออกโตกับอายมีคนใหม่แบบบ่งึดกันคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโพดอายก็ได้ หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไข่แม่พุนตี อายละปิดผ้ากังย่างอีโอ้ ย ทิมน้องสาย ง่ายทองปังงางปานผู้กองนานหมอ ลำ ใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกแหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นไอ้แม่พุนตี อายละปีดผากังย่างนี้โอ้ ย น้อ งสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพ่อพ่อแม่แม่ติดตามทางโซเชียลเมื่อวันเมื่อก่อนไปทำบุญทางสุรินทร์คุณแม่คุณยายอายุสักนี่แหละเจ็ดสิบแปดสิบปีมาถ่ายรูปน้ำพ่อโจ เอออุ๋งอิงมาบ่เออถ่ายรูปน้ำพ่อโจแล้วสิเฝ้าเฝ้าไปปั้นวิวให้อีหลามานะ ป๊าดเจ็ดสิบแปดสิบปีไปฟังเพลงให้อุ๋งอิงเพชรบันแพง ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้อีแม่อีพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
ครับ ส่วนเพลงพ่อโจนะครับกสิถวายเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงสิปล่อยวันที่
แปดค่ะ
วันที่แปดครับหยิบยืนผลงานเพลงของครูบาอาจารย์ครับพี่แดงจิตรกร นะครับผลงานเพลงหัวใจคิดฮอดครับซึ่งเป็นผลงานเพลงเก่าๆของพี่แดงนะครับได้คุยกับท่านนายห่างเพื่อนก็ว่าโอ้ลุงโจเอ้ยอยากลองเพลงไหนลองไปเลยปะนะเออ cover ไปเลยสลับค่ายท็อปไลน์
ผู้ใดเป็นนางเอกพ่อ
อุ๋งอิงเล่น เอ็ม วี ลูกสาวเล่นเป็นนางเอกพี่น้องแปดวันที่แปดนะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับฝากกำลังใจคนละแช่ครับกับผลงานเพลงนี้ครับ
หัวใจคิดฮอดค่ะ
บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเรียนมาโย ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้น โทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มิซี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหาเรื่อง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนานนาน นอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มือหน้า เลิกลำสิโทรหา ไม่ บ่มี หยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจ ด้วยคำขึ้นหอ คุณหลายๆครับ หัวใจคิดฮอดครับ แล้วก็น้องโจฝากไว้น้ำครับวันที่แปดเนาะเก้าโมงเช้าแล้วก็ฝากศิลปินผู้หนึ่งครับ มาสมัคร หลังห้าง นะครับ ตอนนี้กำลังสุ่มเห็นเพลงมีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของอยู่นะครับมาฝากกระปูเข่าสายกระปูมือแรก นะครับ เรียนเชิญ ร้องเพลงถวายเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงครับไอ้คำมอดเพชรบานแพงครับ ตอนนี้ลุงโจก็เลยเปลี่ยนให้เป็นคำมวล นะครับซื้อปกเทปก็จะเป็นคำมวลเออมีแตะมวลไปนาได้บ่นี้บ่มอดบ่มิดแล้วบ่นี้มีแตะมวลไปนาแล้ว มีแต่เจริญหุ่งเฮืองไปนา
ครับผม
ครับคิดพ่อเพิ่นมาว่า มาสมัครนะครับทักมาถามโทรมาถามเลยว่ามาพอกันอยู่หลังห้านเลยเด้อไอ้ ชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงเนาะ
ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ที่ผ่านมาถือว่าเป็นครู นะครับเป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์ นะครับ
แม่นครับ
พี่มอดก็อยู่น้ำคุณแม่ช่วงเจริญรุ่งเรือง นะครับย้อนไปหลายสิบปีเนาะ
ครับ แม่นครับ
หลังจากนั้นออกจากคุณแม่มาจากปีครับย้อน
ผมออกมาได้หกปีครับมาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้านนะครับครับบ่ได้ว่าที่แรกบ่ได้ว่าออกเลยเด้กับคุณแม่ก็ได้คือผมลาพัก
ครับ
ลาพักเพื่อที่จะทำ ธุรกิจเจ้าของนะครับแต่ว่าภายในหกปีคือมันไปบ่รอดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เลยประกอบกับวันเวลามันมันผ่านมา มันก็บ่คือเก่าเนาะหลายๆอย่างหมู่พวกกันนี้เบิด
เครื่องถือต้มถือตัวไปขับรถแมคโครมีหอนรถแมคโครไปหอนเจ้าของ
ครับ ครับ
บัดนี้ได้ขายทิมแล้ว
บ่ได้ขายครับโดนยึดไปเลย
ขายป่ะ ฮะ
โดนยึดไปหมดทุกอย่างด้วยแนวบ่เหลืออย่าง
โดนยึด
ครับ
มือนั้นเบาสู้ฟังว่ามีเงินอยู่สิบสิบเจ็ดบาทเบิดครอบครัวมีเงินอยู่สิบเจ็ดบาท
ครับ
ลูกมาขอเงินไปโรงเรียนจนบ่กล้าเอาเงินให้ลูกจนได้บอกว่าบ่ให้ลูกไปโรงเรียนบัดนี้ นะครับมาหอดมือนี้เราก็ถือว่าได้จักเดือนแล้วไอ้มาสังกัดสาวน้อยเพียนแพง
ได้เดือนกว่าครับบอด
ได้เดือนกว่าเป็นจังไงครับในเดือนกว่า
เดือนกว่าก็รู้สึกว่าผมกำลังเป็นช่วงที่ผมปรับโตเข้ากับทีมงาน
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละหม่องก็บ่คือกันกฎระเบียบมีคือกันแต่ว่าความเป็นอยู่บางครั้งก็ต่างกันนิดหน่อยก็พยายามปรับโตเข้าหา เพื่อนๆศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้อง ให้ให้ได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ
เนาะ
มีแต่จะเดินหน้าต่อไปวัด
ให้อ้ายอยู่ดีไม่แห้งเจริญขึ้นเจริญขึ้นเมื่อนี้อ้ายมาเขาสายแล้วน้ำปูแล้วเออน้ำปูองค์เทพนะครับปูหลายๆเพิ่นก็สิได้โอ้ยเมืองแง่งตัวน้ำกุ้มน้ำเลียมปกปักรักษาคุ้มครองตัวลูกหลานไปแสดงทางไหนไปเมืองแง่งเออให้มันหมานมาไล่เฮงๆได้ยินข่าวว่ากำลังดีขึ้นเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ให้อ้ายดีขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นถึงเพลงกันได้เพลงเฮงๆปัง
สาธุครับ
ๆเมื่อนี้มาเขาสายกับปูแล้วก็สิมีจะเจริญไปนาตัวบัดนี้เอา
ครับ
ลองผลงานเพลงหยังก็ได้ถวายเสียงให้ปูฟังสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
ครับผมทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มีเป็นราษฎรเกรดสีอาชีพที่มีก็คือรับจ้างตำแหน่งลูกน้องสาวบ่มองแม้เดินสวนทางปากบ่หวานสู้งานทุกอย่างชีวิตห่างแต่สู้บ่ถอยเอาแรงเบิกผ่านบ่ยันมือทำอายทำจนชินดิ้นรนให้พอมีกินงานต่ำติดดินค่าแรงจีบจอยเงินบอกแก่นทองความมั่นคงจึงยังเลื่อนลอยเบิ่งแก้มขาวผู้สาวสำน้อยถ้วยใจให้มีพลังเส้นทางเปื้อนฝุ่นลงทุนด้วยแรงเป็นหลักภายนอกสิกล้ามาหาปักหลักเป็นเพื่อนร่วมทางผู้ชายเปื้อนฝุ่นกอดบ่อุ่นเหมือนคนมีตังผู้หญิงเว่าเย้ยหลายอย่างอายฟังแล้วต้องเฮ็ดใจทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มีจะสู้ในทุกนาทีถึงวันนี้จะยังมองไม่เพื่อว่ามีสาวบอกพักจริงบ่แลงน้ำใจอาสามายืนเคียงไกลซับเหงื่อให้หัวใจเปื้อนฝุ่นขอบคุณครับ